สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพี่น้องมาฮอดแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้ ไปล่ำทางเรนูนครครับมื้อนี้มารอเบิ่งของปลาอีกแล้วครับพี่น้องครับนาน วันนี้มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวจะร้อยผ้าไปรอเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้มีอะไรบ้างนะครับอาหารป่าตามฤดูกาลนะครับแต่ที่ไหนเนี่ยมีเห็ดแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วครับเห็ดนะครับแต่ว่าคนหลายหลายครับพี่น้องมา ทั้งปุ่นนะครับก็จะเลือกอิหยังปะเดี๋ยวตามจันร้อยมาครับสีผ้าไปเบิ่งครับมื้อนี้ครับมาเลาะตลาดของปลาริมโขงฝนสิตกค่ำอีกแล้วแหล่มาอีกแล้วครับพี่น้องเมื่อวานนี่ไปล่ำอยู่เรนูนครกับฝนตกค่ำพี่น้องโอ้ยมวนกรุบเทียบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งครับมื้อนี้มีหยังแน่พี่น้องปะลุยกันเลย อ้าวตามมาเลยครับบัดนี้สิพามาเบิ่งเปิดประเดิมเข้ามาพี่น้องครับเห็นเห็ดละโงก สวยสวยพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆดอกใหม่ๆงามๆเลยวันนี้ยังมีเห็ดอยู่ นะครับเห็ดละโงกเห็ดละโงกโอ้โห แต่ว่ามันก็เริ่มจากดอกใหญ่ขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ วังสองสามมือวังหันนี่ประมาณประมาณยังจุ่มๆอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้คือมันมันมาหลายแล้วเนาะ อ่ามาหลายแล้วนะครับพี่น้องครับเริ่มมาแล้วครับ นะครับเห็ดละโงกใหม่ๆสดๆนะครับเนี่ย เออเห็ดละโงกมาใหม่ๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้องครับบัดนี้ตามมาตามมา โอ้โหทำไมคนเยอะจังวันนี้ อุ้ยจิโปมก็มี จิโปมหรือว่าจิรอนั่นเอง โอ้โห ยังมีอยู่นะจ๊ะ เนี่ย
สวย
เห็ดละโงกโอ้อันนี้คัดเอาป่ะเนี่ย
แมนค่ะ
โอ้คัดเอาเลยครับพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองนี่คัดเลย มีแต่เหลืองเลยอย่างเดียวเลยมันเถอะแต่ว่าบัดถึงน้ำห้อนมันคือเป็นสีขาวคือเก่า แม่นบ่ ยามมันถึงน้ำห้อนยามเขาลวกอันก้อนสีทรงเนี่ยมันมันสีขาวคือเก่าเลยอืมแต่ว่าเขาว่าอย่างสีก็งามอยู่ดอกสีสันก็งามอยู่เหลืองดี แต่ว่าพอเฮาไปถึงน้ำห้อนแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันกลายเป็นสีขาวเลยเอาพระจะได้ก็สั่งมาได้อพี่น้องเด้อนะครับเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวมีเบิดนะครับมื้อนี้ นะครับพาเราะตลาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันวันนี้มีจิโปมเนาะแผงนี่เนาะแผงนี่มีจิโปมจ้าเบิดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อ่าสั่งมายังท่านอยู่สั่งมายังท่านอยู่ <laughs> มาข้างในบัดนี้มีอะไรบ้างเราะมาดู ตรงนี้ก็จะเป็นปลาน้ำโขง นะครับแผงนี้นะครับปลาน้ำโขงนะครับพี่น้องนี่ โอ้ยคนหลายแห่งพี่น้องครับ คุณแม่คอยได้ยังแน่นอนมานี่เนาะเห็ดปวกเบิดแล้วบอกคุณแม่ อันนี้เห็ด เห็ดไข่ตัวนี้เห็ดไข่เห็ดไข่ตุมตูมเห็ดไข่เห็ดไข่นี่เห็ดไข่ตุมตูมนะครับเนี่ย ไม่มีไปหูเนาะแม่เนาะจักเห็ดไผ่เนาะนี่เห็ดไข่นะครับ
เฮ็ดไข่
เนี่ย อีหยังดูดิกดูดิกอยู่นี่อึ้งมาแม่นี่โอ้ยอึ้ง เอออึ้งอึ้ง
ไข่แม่ลูกเขยไข่ไข่
ไข่ไข่ไข่ว่าสันแม่ แม่ถามว่าไข่ไข่ว่าสัน
เขาว่าไข่กับไข่
คน คนหรืออึ้งไข่เนี่ย
คนไข่
โอ้ยเอาหอยขี้กระต่ายก็มีตัวมันนี่ หอยขี้กระต่ายหอยไง่หอย อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตับเต่า นี่นะครับเห็ดตับเต่าเนาะ โอ้มีหลายเห็ดอยู่มันนี่อีแม่ก็ได้อึ่งมานำมันนี่ เกลือขี้ดินละอ้อละแอมาอึ่งแห้งบ่มีบ่อึ่งแห้ง
ก็ยัง
ถ้าพอบ่ทันเฮ็ดบ่
ย่างอยู่
มื้ออื่นได้บ่เออมื้ออื่นสิมาเอาน้ำเด้ออึ่งเด้อ อึ่งแห้งเฮ็ดไว้ให้ลูกนี่เด้อ
จ้า
มื้ออื่นเพิ่นมีคนสั่งอยู่อึ่งแห้งมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวสิเอามาให้ครับเอาเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมาเบิ่งอึ่งแห้งน้ำอีแม่นะครับพี่น้องเพิ่นสั่งมาแล้วล่ะเดี๋ยวจังสิมาเอามื้ออื่นเนาะแม่เนาะ ครับครับ ไปเราะมาต่อบัดนี้ เวมาทั้งพี่มาหาแม่ยายขัน แม่ยายขันมื้อนี้มีหยังแน่มื้อนี้มีกระหมองงัว มีน้องงัว มีแม่เป้งมีแมงแข้ง แมงแข้งจิก แมงแข้งคอมีบ่นี่นี่แมงแข้งคอนี่แมงแข้งคอ
บ่หลายนี่แล้วกันแซวก็สิสั่งให้
โอ้นี่แมงแข้งคอนะครับนี่ครับแมงแข้งคออันนี้แมงแข้งจิกนะครับ
งามงามเดี๋ยวมื้อนี้
อืมแม่เป้งแม่เป้งก็งามเนาะ โอ้ยแม่เป้งก็งามพี่น้องครับมัน เนี่ย อันนี้สมองงัว อันนี้น่องงัว โอ้ประเด็ดดีตัวละ นะครับนี่ แม่เป้งไข่ไข่มดแดงบ่มีบ่มื้อนี้มื้ออื่นมีบ่
อื่นสิมีอยู่มื้อนี้ก็มีอยู่เจ็ดแปดโลก็หมดแล้ว
ฮะมื้ออื่น มื้อนี้สั่งสั่งไว้ไหนมื้ออื่น
จ้า
ฟังสักวันแน่ฟังแน่มื้ออื่นน่ะฟังสั่งฟังสั่งไว้เนาะเราเว้าไปฮอดปลาแดกเลย
จะเอากิโล
<laughs> ขอสิสั่งไว้มื้ออื่นย่านบ่ทัน
จะเอาจักโล
เอ่อประมาณ
เป็นกล่องละห้าสิบค่ะ
อืมเอาแม่เปียงก็มีกล่องละห้าสิบเนี่ยเอาเนาะไอ้แยะอยู่นี่เอามา ไข่มดแดงโลครึ่ง
จ้าโลครึ่งเนาะ
สั่งไว้ก่อนย่านลืมมื้ออื่นนะเออโลครึ่งเด้อแม่เด้อ
โลก็เบิดละมื้อนี้
จ้าจ้าเอาไว้ให้ลูกโลครึ่งเด้อเออไข่มดแดงพรุ่งนี้นะครับมีโลครึ่งนะจ๊ะต้องให้ได้นะ <laughs> อันไหนอ่ะปลาแดกอ่ะ ปลาแดกอย่าฟ้าเว้ายังวะ
ต้นนั้นงาม
สร้างใสๆยกมั้งน่ะปลาแดกไม่ติหรือเก่า โอ้ โอ้ปลาแดก สวยๆเลยไซส์บิ๊กๆเลยปลาแดกตอนเออเอา เพิ่นเอาเอาแต่ปลาแดกมาอ่างพี่น้องครับขันมาหอดเอาปลาแดกมาอ่างโลด แม่แข้งคอเออแม่แข้งคอแม่แข้งคอนี่โอ้ยนะครับแม่แข้งใหญ่แม่แข้งน้อย นะครับเพี่ยเป็นถุงละโลก็มีถุงละเครื่องโลก็มีพี่น้องเครื่องโลก็มีโลนึงก็มีเป็นถาดก็มีนะครับแม่แข้งจิกแม่แข้งคอมีครบเลยวันนี้ ไม่จะขันแล้วก็จะแต่ปลาแดกให้คอย <laughs> อ่ะผ้าเบิ้งเห็ดอีก อันนี้ก็เห็ดตับเต่าอีกเหมือนเดิม อันนี้เห็ดละโงกพูดน่ะขนมาแล้วพอท่านว่าสิเอาอยู่ขนมาขนมาแล้วไม่จะขันเจ้าไหม แน่นอนขนาดเลย เอากบหน้าพี่น้องครับผู้ใดถามกบหน้ามานี่เด้อกบหน้า นะครับสั่งมาเลยจ้าจะลวกให้จะใส่ขี้ให้พร้อม นะครับผ้าทองใส่ขี้ให้น้ำนะครับเนี่ยก่อนทรงนะครับ แพ็กใส่กล่องโฟมให้เรียบร้อยนี่คือกบหน้าครับพี่น้องบ่แม่นกบเลี้ยงนะกบนาเลย อันนี้คืออะไรอันนี้คืออึ่งหวาย โอ้ยอึ่งหวายก็มาแล้วมื้อนี้นะครับ ไม่ยังหันไม่ยังหันเพิ่น หิวยังตะลองตองแนงมานั่น ได้เฮ็ดบอก โอ้ยอึ่งหวายก็มีอยู่ตัวพี่น้องครับผู้ใดถามเนาะอึ่งหวายนี่เนาะ นะครับเบิ่งท้องมัน บ่ค่อยไข่ปานใดพี่น้องครับ นี่บ่ทันได้ไข่บ่ทันได้ไข่ครับไข่บ่บ่ค่อยไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่อึ่งหวายหน่อย นะครับนี่ โอ้เห็ดไข่บาน เห็ดไข่บานก็มี ป๊าดโธ่ เห็ดละโงก เห็ดผึ้งจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับมารอเบิ่งตลาดสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
โพดอันนี้แม่
ครับผมนี่ครับอึ่งอึ่งมีแต่อึ่งไล่ๆเนี่ยครับตอนนี้ ครับ มีแต่อึ่งไล่ๆเนี่ย
หาอึ่งไข่ไปตก
จ้า เอาเลาะเบิ่งครับเลาะเบิ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าลูกไส้หลาเพิ่นครับครับเดี๋ยวรอเบิ่งพาพี่น้องรอเบิ่งก่อนครับ อ่า ทางนี้มาอู้เห็ดมาใหญ่นี่คืองามแต่มื้อนี้เจ้างามปานเจ้าของเนาะ คนน่ะยิ้มบูยิ้มบุยขายของดีวะมื้อนี้
มื้อนี้ดีใจเด้
ดีใจเด้
ร้อยบ่งาม แล้วสิจ้างเงินให้
<laughs> บ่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 จ้างบ่จ้างดอก อันนี้ เห็นของจุนพูนเลยย่างมาเบิ่งหอยขี้กระต่ายเพิ่นมือมีก็มีพี่น้องครับมือบ่มีก็บ่มีซะดิ นะครับ บักหอยขี้กระต่ายครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ ครับผม เนี่ยครับมาเบิ่งบักหอยขี้กระต่ายหรือว่าบักหอยหน้าบ้านเฮานะครับ นี่นะครับเพิ่นได้เป็นถุงไว้ถุงละโลเนาะครับเนาะ นะครับมือมีกับมีครับพี่น้องมือบ่มีก็หาบ่เห็นคือกันนะครับแต่มื้อนี้มีนะครับผมเอาจัดไปจัดไป นะครับ โอ้อันนี้ก็กบเนาะ อันนี้กบอันนี้อึ่งลายอึ่งลายหรือว่าอึ่งยางนี่แหละ นะครับอันเดียวกันอึ่งหวายเขาจะเอาอื่นนะครับพี่น้อง แต่เบิ่งท้องมันสังเกต นะครับอึ่งหวายอึ่งอึ่งลายนี่แหละ เนี่ยนะครับ มันตัวน้อยเนี่ยประมาณซ้ำปมือนี่ บ่ใหญ่ได้พี่น้องเนี่ยนะครับเปรียบเทียบนะครับเอา โอ้ฮ้อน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  ฮ่า สิได้ไปเอาเห็ดซะละบัดเอาคือมีลูกสาวมานำมื้อนี้ <laughs> คือบอกคือว่าสวด <laughs> คันว่าว่าสวดคือมีลูกมานำมื้อนี้ โอ้เตโอ้ย พ่อบันกันนั่นละแม่กับลูก <laughs> สวยสวยสวยโตโตมา นางเอกหมอลำเลยเนี่ยโตมาเนี่ยแน่นอนเลย นะครับ จ้าแม่ โอ้ย อีแม่ข่อยว่าเอามาให้แล้วมาได้ทั้งนี่เห็ดเผึ่ง เห็ดเผึ่งแข็งแข็งพี่น้องครับงามงาม นี่อันนี้คือเป็นตะไคร่มันแต่ตัวนี้คือดีแท้ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนคือเป็นจังซี่บาดนี่ บ่แม่นสิได้เศร้าท้ายแล้วติโทรศัพท์คือฮ้อนละบาดนี่ แม่นฝนสิตกติบาดนี่ เอาสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดเราซ้ำนี่
ไล่คนนี้เลยนะ
ไม่ใช่ขายกล้วยแล้วว่าตกแน่แล้ว ข่อยฮ้อนหลายว่า ไม่ใช่ขายกล้วยนี่ล่ะพี่น้องข่อยนี่แล้ว เอาปิดท้ายอีกจักหน่อยพี่น้องครับด้วย เห็ด แล้วก็มาดูปลาแห้งนะครับปลาแห้งพี่น้องเอาปลายังคือตัวใหญ่แต่พี่น้องนี่ โอ้ปลาย้อนใหญ่อ่ะ ปลาเถอะ ปาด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 
บ่เบิ่งแน่คนนะ
บู๊ยบ่เบิ่งแน่คนปะนะวะเอาเปรียบแน่ย่าง ย่างหนีเราพอสิเปรียบเทียบใส่คนในปัดย่างหนีซ้ำ
คือว่าเออแม่ค้าผู้นั้นผู้นี้เนาะ
จ้า อันนี้เพิ่นเบิ่งดูแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเพิ่นเบิ่งดูแล้วครับมาสู่มือเบิ่งสู่มือครับพี่น้องครับ เราบ่เราบ่ฮู้นำเฮา
นายเด้
เฮว นี่คือพี่น้องครับครับพี่น้องนะครับผมปิ้งมะกล้วยขายอยู่นี่ล่ะเขาขายเห็ดขายหอนอันนี้ขายแต่มะกล้วย เออเอาเขียดแหงเขายังจักมัดที่หนึ่งสองสาม
บ่หลายดอก
เออยังบ่หลายจ้า
บ่ให้มันถูก
เอาอะไรก็แม่บ่ทันได้ไปอยู่แม่เฒ่าเอ้ยละย่างมาเอิ้นเอาคือบ่ย่างมันสุดว่าซั่นเอามาให้มันสุดกว่าซั่นแม่เฒ่ากำลังเฮ็ดหยังเนาะแม่เฒ่ากับลูกสาวนี่เนาะ อ๋อเป็นคนแคะครับพี่น้องครับ
ฟังคักๆเด้อคนแคะเด้อ
คนแคะครับแคะขนมโคกครับแคะขนมโคกครับ
ก็บอกสุดนะเต้
บ่แคะมันก็ใหม่ตัวขนมโคกโอ้เพิ่นเป็นคนแคะนะครับเพิ่นขายขนมโคกนะครับเอาเบิ่งผู้สาวรอบสุดท้ายพี่น้องครับ
กองหนึ่งละนี่เห็น
ถ่าย
เทินอยู่
ถ่ายคลิปครับเบิ่งผู้สาวจักน้อยครับโอ้เจ้าของเบิ่งหน้าจักน้อยนะเจ้าของโอ้นะ
โอ้ ไปเลยโอ้ลุง
ฮิว แม่เฒ่าแม่เฒ่า เออแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็ยิ้มบุยบุยว่าอันท่วงลูกสาวเพิ่นงามว่าซั่นงามได้แม่ตัว อืมไก่งามอีหยังก็เขาเจ้าเอิ้น
คนคนงาม
บ่แม่นเลือกวัวดูหางเลือกนางดูแม่อืมนี่ตรงเมืองแม่นะครับ
อย่ามาเลือกคือแม่เด้อแม่ด่าเป็นเด้อ
เอาแค่ต่อไปเฒ่าแค่ต่อไปเออเจ้าของเพิ่นโตเจ้าของเฮา
กายละมือนี่
เออน้องใหม่บ่แม่โอ้โอ้เอาจังหน่อยนะครับให้อีแม่นะเพิ่นว่า
เออ
นอหยังก็นอนั่งดิน
นอนั่งดิน
นะครับนี่นอนั่งดินโอ้งามงามเลยพี่น้องครับ ซื้อไปเมื่อนั้นต้มกินโอ้ข้าเขียวสนั่นพี่น้องครับยำ <laughs> ถึงนอแกมัน <laughs> เอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพอแล้วสิไปเอาเห็ดแล้วก็สิเมื่อสตัวบาทในห้อนแดดฝนสิตกค่ำหัวเจ้า
เย้
อืมโอเค <laughs> เนี่ย
ปลาตากลมเฮา
ปลาแห้งตัวไหนปลาตากลมมันก็คือกันตัวนี้แต่ว่ามันตัวใหญ่กว่าบ่แม่นบ่เพิ่น
แม่นจ้ะ
อ๋อนี่ครับปลาแห้งพี่น้องครับปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขงนะครับสนใจสั่งมาได้เลยนะครับมีเยอะแต่ว่าเขียดแห้งใกล้สิเบิดแล้ว
เบิดแล้วเหลือแค่นี้แหละ
จ้าเขียดแห้งนะครับอึ่งแห้งสิมีบ่บุมืออื่นแต่ว่าสั่งแม่ไปแล้วนะครับหนังเข้มน้ำ นะครับเอาหนังเค็มหนังเค็มเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ โอเควันนี้จะเอาเห็ดแล้วก็กลับบ้านเลยฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว